สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกุพระขายถูกนี่ก็จะเป็น EP ที่ 571 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะ อย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็จัดพระบ้านๆมาแบบจุกๆเลยนะคะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังสกกับพปลสภาพสวย วันนี้จัดมาถึง2องค์นะคะ ทั้งหลังสกแล้วก็พปลมาแบบคู่เลยนะคะ ไม่ต้องหาเลยนะคะ จัดมาให้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นพปลกับสกค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะ สภาพดีนะคะ คู่นี้ก็จะอยู่ที่เหรียญละ 200 ค่ะ ถ้าท่านใดรับ 2 องค์อยู่ที่ 400 นะคะ เก็บได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีกระไหลทองปี 2515 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระสมเด็จนะคะศรีนครินทร์บรมราชชนนีนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต จังหวัดขอนแก่นสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็สภาพดีนะคะ ถึงจะมีใช้มาบ้างนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผางสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวไม่ทราบปีสร้าง สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จทองเหลืองหล่อรุ่น 2 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะสำหรับเหรียญหล่อนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรุ่น 2 นะคะของหลวงพ่อแพรนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จทองเหลืองหล่อรุ่น 2 สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,500 ค่ะ ราคาเบาเก็บได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ มีรุ่น 2 แล้วก็จะต้องมีรุ่น 3 นะคะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จทองเหลืองหล่อรุ่น 3 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เป็นทองเหลืองหล่อรุ่น 3 นะคะ เห็นไหมคะ น่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ เก็บได้เลยนะคะสำหรับหลวงพ่อแพรของเรานะคะ เมตตาบารมีสูงนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จทองเหลืองหล่อรุ่น 3 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 1,300 ค่ะ เก็บได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระหล่อเนื้อโลหะผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เก่ามากๆเลยนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะ กับราคาเบาๆจากทางช่องนะคะสำหรับพระหล่อเก่าไม่ทราบที่นะคะ เนื้อโลหะผสมองค์นี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญกรมรัชกาลที่ 8 ช่วยเขตภายในสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่เป็นเหรียญกลมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญรัชกาลที่ 8 ช่วยเขตภายในสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อค้ามวัดกลุ่มหัก ครบ 6 รอบจังหวัดสระบุรี สภาพใช้เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้หายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ หายากนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อค้ามนะคะ ไม่ค่อยเจอนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ถ้าท่านใดกำลังตามหาก็จัดไปเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อค้ามวัดกลุ่มหักนะคะ สภาพใช้เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้หายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 950 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสีหลวงพ่อทองวัดพระปาง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพดีนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยมากเลยนะคะเลี่ยมพลาสติกอย่างหนาอย่างดีเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เก็บได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสีหลวงพ่อทองวัดพระปางนะคะ ปี 2519 สภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดธรรมกายรุ่นปราบมารเลี่ยมกรอบเก่าสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะปี 2540 นะคะเลี่ยมเก่ามากเลยนะคะเจ้าของเดิมคงใช้ขึ้นคอนะคะค่ะสำหรับเหรียญปราบมารนะคะวัดธรรมกายนะคะสภาพดีนะคะเลี่ยมพร้อมใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น หนังเสือ ลงยันอักขระเก่าไม่ทราบที่ขนาดนะคะ กว้าง นิ้วกว่านะคะ ยาวก็นิ้วกว่านะคะก็ประมาณนิ้วคูณนิ้วได้นะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะเป็นหนังเสือนะคะนี่ค่ะที่สำคัญเลี่ยมพลาสติกอย่างใสพร้อมใช้เลยนะคะ เห็นไหมคะถ้าท่านใดรับไปนะคะสามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะแต่ไม่ทราบที่นะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะเป็นหนังเสือลงอักขระยันไม่ทราบที่เก่านะคะค่ะสำหรับหนังเสือ เก่านะคะลงอักขระยันไม่ทราบที่ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะเก่ามากเลยนะคะถ้าท่านใดทราบก็จัดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อดิน เลี่ยมกรอบเก่านะคะสภาพสวยสมบูรณ์หายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับ25ศตวรรษเนื้อดินองค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบอย่างเก่าเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้เห็นไหมคะไม่ค่อยเจอเลยนะคะสำหรับกรอบลักษณะนี้นะคะเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมเลยนะคะค่ะสำหรับพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อดินนะคะเลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,600 ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศเก่าไม่ทราบที่เก่ามากสภาพดีกิ่งดังนะคะสำหรับองค์นี้ น่าเก็บน่าสะสมนะคะนี่ค่ะถ้าท่านใดตามหาก็จัดไปเลยนะคะเก่านะคะค่ะสำหรับพระกิ่งไพลีพินาศกิ่งดังเก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนางกวัก งาแกะเก่านะคะไม่ทราบสำนักเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะสินสวยนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะกวักเงินกวักทองนะคะเป็นงานะคะเก่านะคะไม่ทราบสำนักนะคะค่ะสำหรับ นางกวัก แกะนะคะจากงาเก่าๆไม่ทราบสำนักองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระลีลาเนื้อชินเก่าไม่ทราบกุไม่ทราบที่เก่ามากน่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับพระกุพระเก่าองค์นี้นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงเก็บได้เลยนะคะค่ะสำหรับพระลีลาเนื้อชินเก่าไม่ทราบที่ไม่ทราบกุเก่ามากองค์นี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะถ้าท่านใดนะคะต้องการข้อมูลเพิ่มแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะก็จะเป็น กำไรเนื้อเงินหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อม เนื้อเงินแท้นะคะปี 2547 นะคะสำหรับ กำไรเนื้อเงินชิ้นนี้นะคะจังหวัดอยุธยานะคะ นะคะนี่ค่ะมีชื่อหลวงพ่อบอกนะคะชื่อวัดปีพศพร้อมเลยนะคะ แต่กำไร ชิ้นนี้นะคะก็คือเจ้าของเดิมคงทำให้กับคนที่บ้านใช้มั้งคะนี่ค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะทำตัวล็อกไว้แบบนี้เลยนะคะใส่ง่ายๆนะคะสวมเข้าไปล็อกแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ได้เลยแบบง่ายๆนะคะก็ถือว่าสวยอีกแบบนะคะแต่กำไรนะคะยังสวยยังเดิมๆอยู่เลยนะคะเห็นไหมคะ สภาพตัวหนังสือด้านในนะคะคมชัดอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะเดิมๆสวยมากนะคะถือว่าสวยนะคะถ้าท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะค่ะสำหรับกำไรเนื้อเงินหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะคะ ปี 2547 นะคะเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ 2,300 ค่ะเป็นเนื้อเงินแท้นะคะบอกเงินต้องเป็นเงินนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใต้หงจื้อซื่อกงกระไหลทองสภาพสวยเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะกระไหลทองเต็มนะคะเดิมๆที่สำคัญเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เลยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะคุ้มครองปลอดภัยนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองนะคะใต้หงจื้อซื่อกงนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพรหมเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เป็นเหรียญเก่าอีกหนึ่งเหรียญนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะน่าเสียดายนะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะเก่าๆเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระพรหมเก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธ 25 ศตวรรษเนื้อแร่พิธีดี พิธีใหญ่หายากสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เนื้อแร่นะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าบูชานะคะ เนื้อแร่เป็นอะไรที่หายากมากเลยนะคะค่ะสำหรับพระพุทธ 25 ศตวรรษเนื้อแร่นะคะ หายากสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระเนื้อผงจีวรหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพสวยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ถึงจะเป็นพระเนื้อผงแต่องค์นี้สวยนะคะ ค่ะสำหรับพระเนื้อผงจีวรหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่เนื้อจัดเนื้อแก่งนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับองค์นี้นะคะไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะนี่ค่ะ ถ้าท่านใดทราบหรือคุ้นก็จัดเลยนะคะ กับราคาเบาๆจากทางช่องนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปราจีนบุรี สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ องค์นี้ก็เดิมๆเลยนะคะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ นี่ค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ พระเดิมๆพระสวยๆนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ M16 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีเหรียญดีมีประสบการณ์น่าเก็บน่าสะสมนะคะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ถือว่าสภาพดีนะคะค่ะสำหรับเหรียญ M16 นะคะ เหรียญดีมีประสบการณ์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำ รุ่น 6 พระไตรปิฎกวัดปากน้ำสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสภาพก็เดิมๆเลยนะคะพระสวยพระเดิมเลยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังจะเขียนไว้ว่าพระไตรปิฎกนะคะเป็นรุ่น 6 นะคะพระผงวัดปากน้ำนะคะ เดิมๆเลยนะคะพระหนาน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระผงวัดปากน้ำพระไตรปิฎกรุ่น 6 นะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพิฆเนศเนื้อสามกษัตริย์หลังเศียรพ่อแก่สภาพสวยเดิมไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ เห็นไหมคะด้านหลังนะคะเป็นเศียรหลวงพ่อแก่นะคะ เดิมๆเลยนะคะสวยนะคะพร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับ เหรียญพระพิฆเนศเนื้อสามกษัตริย์นะคะเลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตเจ้าแม่กวนอิมสภาพสวยสมบูรณ์เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ไม่ทราบที่น่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหลังปิดเรียบนะคะแบบนี้นะคะสวยมากเลยนะคะพร้อมใช้เลยนะคะเลี่ยมสวยเลี่ยมเดิมเลี่ยมอย่างดีเลยนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตเจ้าแม่กวนอิมนะคะเลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะจะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเลี่ยมเดิมจากวัดสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหลังก็จะมีปั๊มยันหลวงพ่อนะคะเห็นไหมคะ คือปั๊มด้านหน้าก็มีนะคะแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ เดิมๆเลยนะคะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับรูปภาพหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะเลี่ยมเดิมจากวัดสภาพสวยเดิมบานนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9พลังแผ่นดินสภาพสวยเดิมเลี่ยมเดิมซองเดิมสวยมากน่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะเดิมๆเลยนะคะซองเดิมๆมาแบบนี้แล้วก็เลี่ยมเดิมๆแบบนี้ด้วยนะคะเก็บได้เลยนะคะสวยมากค่ะเห็นไหมคะ ถ้าท่านใดจะนำไปใช้ก็แกะออกมาใช้ได้เลยนะคะเพราะเลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะสำหรับเหรียญรัชกาลที่9พลังแผ่นดินนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตเก่าหลังจานอักขระยันไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังเป็นยันอักขระนะคะเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะมีเกล็ดมีผงโรยนะคะเดิมๆเลยนะคะเลี่ยมก็ หลายเงินแล้วนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะเพราะว่าเป็นชิ้นค่อนข้างที่จะโตนิดนึงนะคะเลี่ยมใสโจ๊ะเลยนะคะเห็นไหมคะสามารถขึ้นคอได้เลยนะคะสวยๆเดิมๆค่ะค่ะสำหรับพระเนื้อดินหลวงพ่อโตเก่าหลังจานอักขระยันไม่ทราบที่นะคะเลี่ยมพลาสติกใสๆพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่900ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จฐานสิงห์รายฝังตะกรุดทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะมีเศษทองด้านหน้านะคะสวยมากๆเลยนะคะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแพรเลยนะคะสำหรับลายสายลุงนะคะฝังตะกรุดด้านล่างหนึ่งดอกแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะสวยจริงนะคะ นี่ค่ะเดิมๆสวยมากค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จฐานสิงห์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จแพร5,000เนื้อสีดำหายากหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยมากเลยนะคะเดิมๆเลยนะคะดูขอบสิคะสวยจริงนะคะยิ่งหนายิ่งสวยนะคะเป็นแพร5,000เนื้อสีดำหายากนะคะ เห็นไหมคะดูง่ายสบายตานะคะซื้อไปก็สบายใจนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อสีดำแพร5,000หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่5เนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้พิมพ์เล็กหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะคะหน้ากากทองคำนะคะเห็นไหมคะหน้ากากทองคำแท้นะคะสภาพก็สวยนะคะเดิมๆเลยนะคะสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญเล็กนะคะก็จะมีเหรียญใหญ่แล้วก็เหรียญเล็กนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญเล็กนะคะ เห็นไหมคะ เดิมๆเลยนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญรัชกาลที่5หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะหน้ากากทองคำนะคะสภาพเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 2,700 ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาคูณลาภคูณเงินคูณทองสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆหน้าเก็บหน้าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสภาพก็สวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะตอกโค้ดใต้ฐานนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะ เห็นไหมคะ สวยนะคะถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะคะสวยๆเดิมๆนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อคูณเนื้อเงินนะคะ คูณลาภคูณเงินคูณทองนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นสร้อยนะโมเนื้อโลหะผสมความยาวนะคะอยู่ที่24นิ้วโดยรอบนะคะสภาพก็สมบูรณ์หายากนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะสำหรับความยาวโดยรอบอยู่ที่24นิ้วนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นสร้อยนะโมนะคะ กำลังดีนะคะสำหรับขนาดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ หายากแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะส่วนมากก็คงเป็นเก็บตามบ้านนะคะแล้วนี่ได้จากในบ้านมาก็เก็บมาฝากกับทุกๆท่านนะคะสภาพก็สมบูรณ์นะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเก็บไว้ในตู้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานชมนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะค่ะสำหรับสร้อยนะโมเนื้อโลหะผสมนะคะสภาพสมบูรณ์หายากชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ 2,000 ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระชัยอยุธยาเก่ามากก้นดินไทยนะคะสภาพก็สมบูรณ์ไม่หักนะคะสำหรับองค์นี้ไม่หักนะคะสมบูรณ์นะคะความสูงนะคะก็อยู่ที่5นิ้วนะคะ5นิ้วครึ่งนะคะความสูงนะคะตั้งแต่ฐานจุด บนเศียรท่านแบบนี้นะคะ5นิ้วครึ่งนะคะหน้าตักช่วงนี้นะคะอยู่ที่2นิ้วนิดๆนะคะหน้าตักช่วงนี้นะคะหายากนะคะน่าเก็บน่าสะสมมากๆนะคะเห็นไหมคะเป็นพระเก่านะคะก็จะเป็นก้นดินไทยแบบนี้เลยนะคะ ถ้าท่านใดชอบเก็บชอบอนุรักษ์พระเก่าๆของเก่าๆก็จัดเลยนะคะใส่ตู้โชว์สวยๆนะคะไซส์ก็ค่อนข้างที่จะโตนิดนึงนะคะสำหรับไซส์นี้นะคะค่ะสำหรับพระชัยอยุธยาเก่ามากก้นดินไทยนะคะสภาพสมบูรณ์ไม่หักนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,300 ค่ะ นะคะเดิมๆเลยนะคะกกเก่าแบบนี้นะคะอย่าปล่อยให้หลุดมือเลยนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ